สวัสดีจ้า ตอนนี้น่าจะ 6 โมงที่ไทยแล้วมั้ง 6 โมงเช้าแล้วใช่ไหมคะ พอดีว่าวันเนี้ยจะบินเกือบ 5 ทุ่ม ตอนนี้ที่ลอสแอนเจลิสบ่าย 3 ก็เดี๋ยวทางโรงแรมจะไปส่งที่ airport ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ เนี่ยบริเวณเขตเนี้ย เขตนี้ก็จะเป็นเขตของสนามบินละ ก็พักอยู่เส้นเนี้ยใจกลางเลย ก็เลยจะไม่ลำบากแล้วก็ไม่รถติดด้วย เพราะว่ากลางคืน daddy จะขับรถไม่คล่องเวลาเข้าสนามบินมันมีหลายช่องทางมาก เหมือนบ้านเราแหละสุวรรณภูมิแล้วก็จะวุ่นวายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ไม่ค่อยแคลิฟอร์เนียไม่ค่อยฝนตกนี่ครั้งแรกที่แบบฝนตกตลอดตั้งแต่ออกจากเมืองออกจากบ้านมานี่ขับประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ humid เมือง humid ประมาณ 180 กิโลค่ะ ประมาณ 180 กิโล มาถึงสนามบินลอสแอนเจลิส เขาจะใช้เป็นตัวย่อเป็น LAX นะคะอ่าฮะจะง่าย ใช้ตัวย่อ นั่นค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นโดม เห็นไหมคะนะ โดมนั่นนะจะเป็นโดมใหญ่ แถวๆทางนู้นจะเป็นแถวๆฮอลลีวูด เมื่อกี้ที่เราผ่านมานะคะโซนนั้นจะเป็นโซนฮอลลีวูดโน่นถ้ามองเห็นนั่นนะไกลๆตรงนั้นนะแถวๆนั้นนะจะเป็นแถวๆเขาเรียกนะคะพาราเมาอะค่ะ เคยเห็นไหมคะที่เขาผลิตหนังอะไรพาราเมาพิกเจอร์อะไรเงี้ยค่ะ แถวนี้มันจะอยู่ใกล้ฮอลลีวูดใจกลางกันทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ เห็นเครื่องบินไหมคะ เส้นทางบิน <laughs> นะคะเครื่องบินกำลังมา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเครื่องบินกำลังมา เนี่ยค่ะ เส้นทางนี้ก็คือเส้นขึ้นเส้นลงของสนามบิน LAX นะคะ ที่เราจะกลับเมืองไทย น่าจะถึงเมืองไทยคือจะต้องนั่งเครื่องประมาณ 14 ชั่วโมงไปลงที่ไต้หวันนะคะ แล้วก็อันนี้จราจรให้ดู ก็จะ 14 ชั่วโมงถึงไต้หวันแล้วก็ต้องไปต่อทรานสิตอีกทีหนึ่งต่อเครื่องเพื่อจะไปเมืองไทย ก็ต้องต่อเครื่องอีก 3 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็บินอีกเกือบ 4 ชั่วโมง ประมาณ 3 ชั่วโมง 40 ค่ะ ก็น่าจะถึงเกือบเกือบตามที่ดูในตารางบิน ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเลย ก็น่าจะถึงเมืองไทยวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก่อนเที่ยงค่ะ น่าจะถึงสุวรรณภูมิ แต่ก็ยังออกจากสนามบินไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะต้องไปกักตัว quarantine อยู่ที่โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ ก็ประมาณ 15 วันถึงจะได้ออกจากโรงแรมจะได้กลับบ้านอุดรสักทีนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นะคะ เนี่ยค่ะ ความวุ่นวายของ LA แต่ก็ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ช่วงนี้บ่ายๆ เส้นนี้เนี่ยฝนเพิ่งตกฟ้าก็เลยแจ่ม ตกทั่วเลยค่ะ ปกติไม่เคยเห็น ตกขนาดนี้ปกติแคลิฟอร์เนียตกน้อยมาก นะคะโซนนั้นจะเป็นโซนเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ที่ทาน มีอาหารเม็กซิกัน มีแพนด้าฟู้ดนะคะ มีร้านอาหารไทยอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ มีทำเล็บทำอะไรเยอะไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะอยู่ด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็จะมีโรงแรมเป็นที่พักที่โรงแรมเวลาคนที่เขาจะพักเข้าพักออกจากสนามบินเข้าสนามบินเนี่ยตรงเนี้ยมาพักตรงนี้จะใกล้ เพราะว่าโรงแรมจะไปส่งที่ airport ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นะคะมืดๆทางโน้นน่ะน่าจะเจอฝนแล้วค่ะ <laughs> เจอฝน แต่ดีค่ะ เพราะว่าพอฝนตกนิดนึงเอาแล้วต้นไม้ที่แคลิฟอร์เนียก็เริ่มเขียวเริ่มตื่นแล้วค่ะ จากหนาวมานาน อาทิตย์หน้าน่าจะ หมดหนาวแล้วก็จะเริ่มเข้า summer ที่แคลิฟอร์เนียที่อเมริกาแล้วนะคะแล้วแต่ว่าที่ไทยเห็นว่าร้อนแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันจ้าเพื่อนๆพี่ๆน่ารักทุกคนเลย เดี๋ยวให้ดู คือเราจะไม่ค่อยอยากออกไป เพราะว่าหนึ่งมีคนหลากหลายเชื้อชาตินะคะ ผิวสี คนเอเชียค่อนข้างอยู่กันเยอะ มหาลัยเยอะที่นี่เขาก็จะ เป็นที่แออัดของคนหลาย ๆ นานาชาติฉะนั้น ไม่ใช่ว่ามาอเมริกาแล้วจะสบายนะคะ <laughs> ลำบากเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่มีญาติพี่น้องหรือ ไม่มีเพื่อนฝูงนะคะ ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็อยากให้มาเที่ยวถ้ามาเที่ยวก็ต้องมีแต่ว่าน้องอเมริกาไม่ค่อยมีกรุ๊ปทัวร์เที่ยวฉะนั้นจะต้องแบบส่วนมากจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะพาไปเที่ยวกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวมีอะไรก็จะโพสต์ให้ เดี๋ยววันนี้เข้าสนามบินเดี๋ยวจะไปดูว่า <laughs> สนามบิน LAX ป่าช้าเหมือนตอนที่มาไหม <laughs> คือไม่ค่อยมีคนเดินสวน แล้วก็ตรง duty free ตรงห้างเฮิงช็อปร้านอาหารก็จะปิดหมดคงเหมือนสุวรรณภูมิเหมือนครั้งที่แล้วที่เราบินมานะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ Morning Thailand นี่ค่ะ เครื่องบินกำลังมาอีกลำละ ทางโน้นก็จะเป็นเขตแปซิฟิก จะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ที่เราจะบินกลับเอเชียโซนนั้นเลยค่ะ ทางโน้นเลย ด้านหน้านี้เลยค่ะเนี่ย แบบว่าคืนนี้น่าจะฝนตก ยาวๆ ดีแล้วค่ะ ต้นไม้ที่นี่จะได้ตื่นๆสักที แต่อากาศเย็น เย็นมากค่ะ ก็เลขตัวเดียวอะค่ะ ข้างนอกนี่เย็นออกไปไม่ได้เลย ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ